โอเค สวัสดีกันด้วยนะครับ พบกับรายการไซโตะแคทกัมมี่นะครับวันอยู่กับผมไซโตะนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการเปลี่ยนเพลงใน Xshot นะครับผม ก็อาจจะมีคนสอนแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาทำให้มันแบบอธิบายสั้นๆ ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็ มันโปรแกรมที่ผมจะใช้นี่คือ Format Factory นะครับผม ก็อันนี้เอาออกไปก่อนแล้วกัน โอเค ผมจะมาสอนนะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ คุณต้องมีเพลงเตรียมไว้นะครับ โอเค สี่เพลงนี้นะฮะ ของผมนะครับผม ก็โปรแกรมต้องมีต้อง Format Factory นะฮะ มาถึงนี่เราก็ทำอันนี้กันเลย มาเปลี่ยนเป็น OGG กันเลยนะครับผม ก็ไฟล์เพลงนะครับ ก็ลากเข้ามาใส่กันเลย ชึบ พอมันขึ้นหน้าแบบนี้นะฮะ ก็เปลี่ยนเป็น OGG นะครับ อันนี้นะครับผม กดเข้าไป โอเค กดเริ่ม ระหว่างที่ เรารอนะครับผมก็ มา copy เพลงจาก Xshot ก่อนเลย มานะฮะ โอเค property ในคลิกเข้ามาในนี้นะครับผม แล้วก็กด open file location นะฮะ โอเค แล้วก็เข้ามาที่ music นะครับผม แล้วก็ หาคำว่าพวก server room หรือว่า shop นะครับผม แล้วก็ hall นะครับผม โอเค กดไป แล้วก็อันนี้ โอเค กด copy แล้วก็คุณก็สร้าง โฟลเดอร์ขึ้นมา1โฟลเดอร์นะครับผม ก็ กด เข้ามา แล้วก็กดวาง โอเค รอสักครู่นะครับผม โอเค ก็อย่างนี้นะฮะ ก็ โอเค เสร็จพอดีเลยนะครับผม มา แล้วก็ อันนี้ปิดไปก่อนดีกว่าอะฮะ เดี๋ยวเราต้องเปิดเข้ามาอีกแน่นอน โอเค พอมาถึงนี้ใช่ไหมครับผม ก็มีเพลงที่เราเตรียมมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ สังเกตได้ว่ามันจะเหมือนกันเลยนะครับผม ก็อันดับแรกเราก็ต้อง กด copy ชื่อของอันนี้นะครับผม แล้วแต่นะพอนี่คือ หน้าล็อบบี้นะครับผม room คือห้อง แล้วก็เซิร์ฟเวอร์นี่คือหน้าล็อกอินนะครับ shop นี่คือพวกโกดังสินค้ากับ shop นี่เพลงมันเหมือนกันใช่ไหมล่ะ ก็เปลี่ยนไปก็เหมือนกันนะฮะ โอเค กดก่อนอื่นผมจะ copy hall กันเลยนะครับผม โอเค แล้วแต่อยากให้เพลงไหนอยู่ตรงไหนนะครับผมก็ปรับก็กดเข้ามานี้เลยนะฮะ โอเค โอ้ย กดเข้ามา แล้วก็ ฮอนี่ผมเปลี่ยนเป็น อันนี้แล้วกัน เดี๋ยว ฮอผมเปลี่ยนเป็นนี้ดีกว่าโอเค ขออภัยในความเรื่องมากเอาไม่ได้กด copy มาขออภัยนะ โอเค โอ้ยโอ้ย ชึบ ผมเปลี่ยน Seven Ghost แล้วกัน อ่ะโอเค แล้วก็ตามด้วย room ผมจะเปลี่ยนเป็น อันนี้ดีกว่ากด copy เป็นอันนี้นะ โอเค แล้วก็เซิร์ฟเวอร์หน้า login ก็ผมจะเปลี่ยนเป็น อันนี้แล้วกัน ก็นะฮะ ก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปอยู่คร่าวๆนะฮะผม โอเค กด copy แล้วก็โอเค โอเคนะ พอเราเปลี่ยนชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เข้ามาที่ Music อีกครั้งนะครับผมของ Xshot โอเค เข้าที่ Open File Location แล้วก็เข้าที่ Music จากนั้นก็ทำการลากเพลงที่เราเตรียมไว้เนี่ย ใส่เข้ามาใส่เรียบร้อยนะครับ ให้เรียบร้อยนะฮะ โอเค กดเขียนทับนะฮะ เพราะผมเคยเปลี่ยนไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้ก็เขียนทับเข้าไปเลย จากนั้นก็เข้า Xshot นะครับผม โอเค เข้า Xshot เลย ปิดไป เริ่มเกมนะครับผม ก็ถ้าเน็ตช้าไงก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็เป็นการผมจะเข้าไปดูเพื่อเป็นการยืนยันว่าผมเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับผมว่าเปลี่ยนได้จริงนะฮะ โอเค ไฟล์ที่ผม แปลงไฟล์ไปนะฮะผมเป็น OGG นะครับ ย้ำนะครับ OGG นะฮะ ก็ จะมาดูกันเลยนะครับว่าเปลี่ยนได้จริงหรือไม่ ส่วน ความรู้นี่ผมก็ ไปดูคุณกวงจาก Xshot Channel มาอีกทีนะครับผมก็ขอขอบคุณจริงๆนะฮะ ก็ผมจะมาแชร์ต่อนะครับ สำหรับใครที่ดูของคุณกวงไม่เข้าใจหรืออะไรก็ นะฮะผมก็มาดูได้เลยนะฮะ ผมจะมาสอนให้เข้าใจนิดหน่อยนะฮะแล้วก็ละเอียดขึ้นนิดหน่อยนะครับผม โอเค ก็ผมก็เปลี่ยนเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราไม่ดีก่อนโอเค เพลงผมก็เปลี่ยนเรียบร้อยนะฮะผมก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับ Saito Cat Gaming นะฮะแล้ววันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ